วันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 3 ปีมะเส็ง พุทธศักราช 2569
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดบันดาล ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
การให้อภัยไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่การให้อภัยนั้นอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ พุทธทาสภิกขุ